สวัสดีค่ะ ISUZU ก้อยโปรแรงนะคะ วันนี้เตรียมรถค่ะ ส่งมอบให้กับคุณวุฒิกันนะคะ เป็น 4 ประตูยกสูงตัว Z นะคะ สีเทาเลยค่ะ เรามาดูรถกันก่อนขึ้นรถสไลด์เลยนะคะ มาเลยนี่คือ เราแต่งพร้อมแล้วนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กมาดูล้อแม็กก่อนเลยนะคะ ลูกค้าติ๊กมาเลย ว่าจะเป็นตัวครอบแบบครอบดุมสีไทเทนะคะ แล้วก็ตัว ครอบเบรกแล้วก็น็อตเนี่ยสีม่วงนะคะแม็กจะเป็น TE 37ก้านโค้งนะคะหล่อๆแบบนี้เลยมาเรามาดูรอบคันกันก่อนนะคะ ดูเลย กระจกนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ เซลล์ก้อยโปรแรงเช็คให้หมดแล้วนะคะ ทุกคันนะคะ รอบเลยนะคะ นี่ ฟิล์มนะคะดูได้เลยเป็นฟิล์มไฮคูนะคะเซรามิกนะคะนี่นะโอเคนะคะแบบ นี่ค่ะแล้วด้านนู้นนะคะ จะเป็นของชำร่วยที่เราให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีเสื้อพวงกุญแจนะคะ หมวกนะคะ แล้วก็จะมี box set กล่องให้นิดนึงจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นบัตรรับประกันฟิล์ม เป็นบัตรรับประกันฟิล์มนะคะรับประกันอยู่ที่ 7 ปีเลยนะคะ ของไฮคูของเรา มาเรามาตรวจสอบรถกันนะคะ ส่วนพวกออปชั่นการใช้งานเนี่ยลูกค้าทราบอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะขอตรวจสอบรถก่อนส่งมอบนะคะ หมายถึงว่าความพร้อมความสภาพนะคะ ว่าอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนั่นเองนะคะฟิล์มทั้งหมดนะคะสีด้านนะจ๊ะ แล้วก็ด้านนู้นจะมี กุญแจ นี่ค่ะ แล้วมาตรวจเช็คแม่แรงกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแม่แรงนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะตาแล้วก็บานเข้าไปได้ เบาะนะคะจะเป็นพับได้นะคะเพราะเป็นตัวแท้ตัวแท้ก็จะมีนี่ด้วยแอร์หลังนะคะ มีแอร์หลังแล้วก็มีช่องชาร์จแบตนะคะ ไปเลย อุปกรณ์ต่อไปคือกันสาดค่ะ ไปเลย กันสาดก็จะติดตั้งให้แล้วนะคะกับที่ตัวรถนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะกันสาดสี่ด้านเลยค่ะ แล้วก็กระบะไลเนอร์ กระบะไลเนอร์นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยรถล้างเรียบร้อยแล้วนะก้มเลยพี่ดูยางอะไหล่นะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนบอกยางอะไหล่ไม่มีนี่นะคะ เราตรวจเช็คให้ยางอะไหล่อยู่นะคะมาเลย รอบคันค่ะดูรอบคัน ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยบุบรอยชนใดๆทั้งสิ้นนะคะฟรีกระจกดูให้ครบกันเลย ด้านหลังด้านนี้นะคะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ นี่ค่ะมาด้านนี้ ไม่มีแตกไม่มีร้าวสักบานนะคะ บอกเลยนะคะ เช็คให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เราเช็คให้ละเอียดละเอียดแบบนี้ทุกคันเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้รอขึ้นรถสไลด์ค่ะ เดี๋ยวไปดูสไลด์กันเลย มาแล้วนะคะรถสไลด์ค่ะ เตรียมมารับนี่เลย4ประตู Z นะคะ เป็นของคุณวุฒิการนั่นเองนะคะนี่ค่ะ เราขึ้นสไลด์เลยเรามาจอดที่เท่ๆเลยนะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะนี่นะคะรถ กำลังจะขึ้น รถสไลด์แล้วจ้า มาแล้ว ถึงที่นะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะขนส่งโดยสไลด์ออนเลยนะคะนี่ค่ะ เราสไลด์ออนค่ะแต่ตอนนี้พี่เขาจะประกอบก่อนนะคะไม่ใช่ประกอบสิพูดผิดเขาเรียกว่าอะไร นี่ พี่เขาก็จะรัดล้อนั่นเองนะจ๊ะรัดล้อก่อนจ้า นี่เลยยังไม่ตรงนะคะ เอาใหม่นะไม่ตรงนะคะไม่ตรงเอาใหม่ ตอนนี้เมื่อกี้ก็จอดแบบว่าเฉียงๆไว้นะคะถ่ายรูปจะได้สวยนั่นเอง โอเค มาขึ้นแล้ว
ครับสวัสดีครับผมวุฒิกันนะครับออกรถกับเซลก้อยจบจริงตามโปรมีเซลมีไฟแนนซ์มาเซ็นถึงเอกสารถึงที่ จบจริงไม่ต้องใช้คนค้ำครับ รับประกันครับ